โอเค พาลูกมาเล่นค่ะพี่น้อง ฝนไม่ตกแดดออกนิดหน่อยโอเคเลย อ่าชวินเห็นอะไรนะ ฮะ ชวินเห็นอะไรนะ อ่ะทักทายพี่ๆหน่อยสิ ทักทายพี่ๆหน่อยนี่ พี่ๆอยู่นี่ หนูเล่นอะไร ฮะ หนูเล่นอะไร หืม อ่ะพี่ๆดูอยู่นี่ทักทายหน่อยเร็ว พาลูกมาเล่นจ้ะพี่น้อง พาลูกมาเล่น แดดอ่อนๆ ฟ้าครึมๆ ตกไม่ตก สงสัยจะบ่ตกหรอกค่ะ แค่ฟ้าครึมๆซื่อๆชวินว่ายังไง น่ะ พี่ๆดูอยู่ หนูจะเอาอะไร เอากุญแจเหรอ กุญแจอยู่ไหน เดี๋ยวแม่เอาให้ อะ อย่าทิ้งนะ ได้กุญแจแล้ว มากหลายกุญแจ ว้าวพะนะ โอเค เอาเห็นยังนอกบาทที่นี่เนาะ พาเรามาเล่น เราอยู่แต่ในบ้านเราหวนหวย ไปล่ะ หาแนวเล่นแล้วพุ่นล่ะ ไม่ไปหรอก ไม่ไป เล่นอยู่ตรงนี้แหละ อะ ไหนทำยังไง ไหนโชว์พี่ๆหน่อย แล้วพี่ๆดูอยู่เนี่ย หืม โชว์พี่ๆหน่อย ไหนเอากุญแจไปทำอะไร ฮะ เอากุญแจไปทำอะไร เอ๊ะ จะกระเป๋าหยัง อืม พอเราเด็กคลายเครียดออกมานอกบ้าน เล่นขี้ดินแล้วบาทิน <laughs> ของมัก นิ้วหน่อยๆ เคลียร์ไว้ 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 เอาบายบายพี่ๆก่อนนะ ไปเลยนะครับ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จุ๊บแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย